บันเทิงรายวันสวัสดีค่ะเฉลยแล้วความลับฟันดำของอึ่งพรหมลิขิตที่แท้ทำแบบนี้ ไม่มีใครไม่พูดถึงความน่ารักของอึ่งจากตัวละครเรื่องพรหมลิขิตจริงๆค่ะ ที่เปิดตัวมาตอนแรกนั้นก็พูดถึงกันทั้งประเทศ ต่างขอเปิดวาร์ปชื่นชมความน่ารักของเธอจำนวนมาก ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในละครอึ่งนั้นมีฟันดำทุกซี่ และไม่ว่าจะเข้ากี่ฉากฟันดำๆของอึ่งนั้นก็เหมือนกันตลอดไม่มีหลุดโป๊ะเลยล่ะค่ะ และล่าสุดจ๊ะจ๋าแดนดาวยมาภัยที่รับบทเป็นอึ่งนั้นก็ได้ออกมาเฉลยเคล็ดลับฟันดำกันแล้วค่ะ โดยได้อัดคลิปเผยใน TikTok บอกเอาไว้ว่าคือรีเทนใสที่ใส่สี ซึ่งสีที่ใช้เป็นสีที่ใช้สำหรับทาสีฟันดำไม่อันตรายใดๆ แต่แอบล้างยากนิดนึง ก็ทาบนรีเทนเนอร์ดีกว่าทาบนฟัน เวลาแปรงก็แปรงยากมาก ตัวจริงของอึ่งเนี่ยน่ารักจริงๆเลยล่ะค่ะ เชื่อได้ว่าต้องมีต่อเรื่องถัดไปแน่นอน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ